ที่พี่เดินดูกับน้องมาเนี่ยสิ่งที่พี่เจอคือ มันไม่แตก
ใช่ครับ ไม่มีแตก
มัน หัวนุชพวงโคตรใหญ่เลย เออพวงนี้นะครับ โชว์เลยครับหมุนให้ดูหน่อย เออ ครับในร่มเป็นไงบ้างไปดูกันเลย หืมเนียนเลยเนาะท่านท่านในร่มเลยเลยอยากจะบอกว่าต้นใหญ่มันสีมันเนียนตาเพราะว่ามันมีส่วนที่อยู่ในร่มเยอะเนาะ
เพลงคันเหรอ นิ่มมากเลย
<laughs> ไม่มีเสียหายเลยครับ
แปลงที่
สวัสดีครับวันนี้เราพามาชมบรรยากาศวันอะไรสวนไข่นุช
สวัสดีค่ะ วันนี้ที่รอคอยของสวนน้องหนุ่ม
ใช่ครับหกเดือนสิบห้าวัน
หนุ่มคนสวนเฟซบุ๊กน้อง
เก็บ แปลงที่แล้วเก็บไปแล้วทะลุเป้าไปแล้วหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นแปลงที่สองของน้องนะครับแปลงนี้ประมาณ ห้าถึงหกร้อย ต้นต้นไซส์นี้เลยครับออกดีทุกปีเลย
จ้ะ กำลังทำเลยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็บำรุงตั้งแต่ดอกบานจนถึงลูกเล็กสูตรเราร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นค่าแมลงค่าเชื้อราเรามีการคุยกันทุกครั้ง
ใช่ทุกทุกครั้งที่จะพ่นก็น้องหนุ่มจะไลน์ไปถามตลอดเลยเนาะ
คุยยังไง ใช่ครับ ใช่ น้องหนุ่มแอบเดินเข้าไปแล้วหลบหนีไปแล้ว <laughs> นะครับกี้เห็นแวบๆนะครับเห็นแวบๆไปเดี๋ยวเราก็ไปเดินดูบรรยากาศรอบๆด้วยกันพร้อมกันกับน้องหนุ่มเลย
<laughs> ใช่ โอ้น้องหมามาแล้ว ใช่ค่ะนอกจากแปลงแรกแล้วแปลงนี้แปลงกลางแล้วยังมีอีกแปลงหนึ่งแปลงหลังที่เราเคยไปถ่ายดอกแบบ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ดอกออกดีมาก
สี่แปลงที่น้องหนุ่มดูแลปีนี้
จ้า
เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่าเป็นยังไงพัฒนาการเป็นยังไงเก็บเป็นยังไงแปลงนี้มีลุ้นทะลุเป้าอีกแล้ว
ใช่ ค่ะ อืมลุ้นไปกับเขาเนาะ
ต้นเล็กๆลูกใหญ่จริงต้นเล็กๆลูกใหญ่จริงด้วย สูตรบำรุงด้วยปุ๋ยกิฟฟารีน
ใช่ค่ะ
เชื้อราฆ่าแมลงปุ๋ยทางดิน step นี้เราปรึกษากันทุกช่วงทุกระยะ
ค่ะ
นั่นครับเน้นย้ำนะฮะ
ใช่
ถ้าปรึกษากันทุกช่วงทุกระยะโอกาสผิดพลาดแทบ ใช้คำว่าไม่มีเลย
จ้ะ
ไป ในที่สุดเราก็ไปหาน้องหนุ่มจนเจอนะครับ น้องหนุ่มล่ามาที่เท่าไหร่แปลงเนี้ย
สิบห้าเมษา
รู้สึกว่าจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะครับเพราะแปลงนี้เป้าหมายคือสี่สิบตันสิบห้าเมษายนก็ประมาณหกเดือนสิบห้าวัน
เออวันนี้ก็สิบสี่วันครับ
สิบสี่วันสิบห้าวันตามกำหนดเลยลงเดิมเนาะ
เออ ลงเดิมสายเก็บเดิม
ลงเดิมนะครับสายเก็บเดิมนะครับประทับใจกันมากนะครับแล้วก็เป็นปั้นๆเลย ได้ข่าวว่าแปลงนี้ให้ น้องจีแต่ง
ใช่ครับ
ใช่เป็นครั้งแรกเลยแต่งแรกรู้สึกยังไงบ้างการแต่งชอบแบบนี้
แต่งสวยมาก โอ้โหรู้สึกถูกใจมากถูกใจมากถูกใจมาก
ถูกใจมากเพราะมันเป็นกระปุกนะใช่เป็นกระปุกในนู้นเป็นกระปุกในนู้นเบอร์ใหญ่มากเลยมันเบอร์ทองทั้งนั้นเลยนะต้นเนี้ยครับอันนี้คือป้ายอะไรห้ามเก็บ
ใช่ครับ ไว้ให้พี่สาว
อันนี้ฝากไว้พี่สาวโอ้โหกินหมดไหมเนี่ย <laughs> ต้นนี้น่าจะประมาณเกือบร้อยโลนะและน้องหนุ่มบอกว่ามีหกร้อยต้น
ครับผม
กะแค่สี่สิบตัน เท่ากับต้นละหกสิบหกกิโลพี่ว่ายังไงก็น่าจะมีลุ้นครับเบียดเบียดลุ้นเลยแหละ
ครับ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่าเออแปลงนี้ฉีดยาทุกกี่วัน
เออสิบวันครับ
สิบวันแปลงนี้สิบวันแล้วก็นี้ฉีดเร็วนะแปลงเนี้ย
ใช่ครับ
ใช้ฉีดเร็วเพราะน้องหนุ่มคิดว่าทำไมถึงฉีดเร็วกว่าปกติหรือปกติก็สิบวันอยู่แล้ว
คือ ปกติก็สิบวันอยู่แล้ว
อ๋อสิบวันนะครับน้องหนุ่มเลิกฉีดสิบวันก็เลยได้เก็บเร็วไงนุช ใช่เดี๋ยวไปดูกัน สี่สิบตันที่น้องหนุ่มพูดเมื่อกี้ได้ยินแล้วนะครับ ต้นละหกสิบหกกิโลมันอาจจะได้อยู่นะหกสิบหกกิโล <laughs> ไปดูกันครับ
ไปดิพี่
ไปเดินดูไปกับน้องหนุ่มเลยครับ
ป้ายว่าอะไรนะ
หนึ่งนี่เราเดินไปดูเลยอาจจะสั่นหน่อยนะ
อย่าสั่นสิ นี่นี่
พี่เนาะ
บอกตอนนี้นะครับมีคนสนใจกิฟฟารีนเยอะเลยนะครับ ส่วนน้องหนุ่มก็โหคนดูเพียบเลยนี่เราก็ดูบรรยากาศรอบๆเลยดีกว่า หัวนุชพวงโคตรใหญ่เลย
ใหญ่ดี
ใหญ่ใหญ่ใหญ่จริง อือหือ
ต้นเล็ก
แวบมันเจอต้นนี้ครับอันนี้คือ
ต้นเล็กต้นน้อย
ต้นเล็กต้นน้อยก็เอานะฮะ
ต้นเล็กต้นน้อยก็เอา
ดูลูกดิฮะโอ้โห
อันนี้ทำไมสองต้นนะน้องหนุ่มมันฉีกหรือว่าปลูกสองต้น
อ๋อผม ผมปลูกสองต้นนะ
อ๋อปลูกสอง
โอ้โหลูกเบลเลอร์เลยนุช
ใช่ค่ะ ต้นนี้ก็ออกต้นนี้ก็ออก
สี เขาบอก เฮ้ลูกใหญ่จริง นี่เราเจอกลุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูในกลุ่มกันเป็นไงบ้าง อืมสี พออยู่บนต้นเนี่ยมันอีกสีหนึ่งแต่มาอยู่ข้างล่างก็อีกสีหนึ่งนะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่อือนี่ฮะ โอ้กลุ่มนี้ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตะกร้าแล้วว่ะ
ครับ
มันเก็บง่ายนะมันทำง่าย วันนี้ที่รอคอยของชาวสวนครับก็นี่แหละ สุกสุดแล้ว น้ำหนักดีป่ะ
ดีนะ
น้ำหนักดีใช่ไหม
จ้ะ
อือหือ
មួយមួយ ខ្ញុំកាបគូ
ฮะ แต่ตอนนี้ก็ ภาพรวมขนาดนี้ก็สุดๆแล้วเฮ้ยบนเนินมันมันคนละสีจริงเนาะ
ใช่ครับสีมันจะเหลืองๆนะ
ใช่ใช่นี่ในตะกร้าครับ นี่ในตะกร้า กองขนาดนี้เลยนุชแป๊บเดียวเองอะขนาดนี้เวลาสิบโมงนิดๆนะครับ นุชดูในด้วยนี่นุชลูกเบลเลอร์เลยนุช ในตะกร้าลูกเบลเลอร์เลยอะใช่ ใหญ่มากกินลำไยตัวเองยังเนี่ย
กินบ้างแล้วครับ
กินบ้างแล้วนะครับนี่โหลูก ยอดเลยนี่ ใช่นุกยศมาดูเลย ลูกเบลเลอร์นะฮะเนี่ย คือหกเดือนสิบห้าวันกับต้นเล็กนะ ใช่หกเดือนสิบห้าวันกับต้นเล็กนะ นี่ครับนี่ และสิ่งที่สำคัญนะครับดูนะครับมันกรอบ
<laughs> เปลือกหนานะพี่
นี่ เปลือกหนาครับ จริงๆแล้วลำไยดกเปลือกมันจะไม่ค่อยหนาเนาะถ้าถ้าเปลือกไม่ดีมันจะไม่หนานะ
อ่าใช่ครับ แต่แต่อันนี้เปลือกหนา
ใช่ หืม อือหือนุช ลูกเบลอเลยอะ อันนั้นลูกร่วงนะฮะ ที่พี่เดินดูกับน้องมาเนี่ยสิ่งที่พี่เจอคือ มันไม่แตก
ใช่ครับไม่มีแตก
มันไม่มีแตกเลยนุชเพราะว่าเชื้อราเชื้อราตอนเล็กๆเนี่ยน้องหนุ่มพอจำได้ไหม ตอนเล็กๆอ่ะ
เออคาเบน
คาเบนแมงโกเซฟ
สลับกับแมงโคเซป
คาเบนตลาดแมงโกเซฟแล้วก็เอ่อที่เราคุยกันนะใช่มันก็มันก็หนึ่งถูก
ถูกถูกไง ใช่ครับ ใช่ครับ
สองก็คือไม่ต้องเน้นอะไรมาก
แล้วพอนั้นเราก็มาเป็นดูมาร์กเลยช่วงท้าย
อ่าครับก็จะประมาณนั้นแต่ยาฆ่าแมลงน้องหนุ่มบอกเขาไม่ได้เน้นยาที่เป็นน้ำมันนะครับ
ไม่ไม่
ไม่ได้เน้นเลยส่วนใหญ่จะเป็นผง
ไม่ได้ใช้ด้วย
ใช่เป็นอีมาเป็นอะไรเป็นไทอะมีท็อกแซมประมาณนั้นมากกว่าครับดูเรื่องเพี้ยเอา
อ่าใช่ครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมามันก็เลยภาพบรรยากาศแบบเนี้ย นี่ก็เบอร์ใหญ่จริง สีงามมากเลยเดี๋ยวพอมันมีแดดนะมันจะขึ้นอีกนิดนึง
ครับ
สีอะ งดงามจริงๆโหดู แล้วแล้วน้องหนุ่มบอก เจ้าแต่งเจ้านี้รู้สึกว่าถูกใจมากปีหน้าเอาเจ้านี้อีกไหม
โอเคนะ เอาครับ
ทีนี้เราลำบากแล้วจีกับขวัญนี่ลำบากแล้วงานเข้าแน่ๆเลย นะมันเป็นปั้นๆมันได้น้ำหนักเนาะ
ใช่ครับ
ใช่มันได้น้ำหนักดี ยอดมาก น้องหนุ่ม สองรอบสุดท้ายแล้วกัน
อ่าครับ
ใช้อะไรบ้าง
สองรอบสุดท้ายรอบแรกก็ใช้สิบ
ตอนหกเดือน
สิบห้า สิบห้าเสมอบวกสิบห้าสิบสองสิบเจ็ด
อ๋อแล้วก็มา
แล้วพอมารอบก่อนเก็บนี่ยี่สิบเสมอบวก
สิบปันสามเจ็ด
สิบ ห้าสองสิบเจ็ด
บูโรแคลแล้วกี่ขีดน้องใส่กี่ขีด
โปรแคลผมใส่ห้าขีด
ห้าขีดเลยแล้วก็ตัวเทอร์โบเหมือนเดิมเกตวอลบุ๊คคีเลต
ใช่ครับ ใช่ครับ
เชื้อราล่ะเออเชื้อราเลยต้นเล็กๆแบบนี้
เชื้อรานี่เชื้อรานี่ดูมาร์กมาสามเที่ยวสี่
ดูมา สามเที่ยว
สามเที่ยวสี่เที่ยวแล้วก็
ครับ
มีครั้งสุดท้ายนี่บวก
ดูหน้า
ลูน่าร้อยซีซี
อืมทีนี้ ลำไยต้นเล็กอะเนาะมันจะสีมันไม่จ๋าเหมือนต้นใหญ่เนาะใช่
อ่าใช่ครับ
มันจะโดนแดดเยอะกว่าแต่ถ้าพลิกออกมาแล้วครับมันจะหลวงสีเหลืองสวยเลยเพราะมันโดนร่มนะครับหืม
ครับผม
ขนลุกเห็นแล้วขนลุกเลยโอ้โหสุดยอดจริงๆครับบางพวงนี่เห็นเหมือนเหมือนตั้งใจไม่แต่งหรือยังไงวะเป็นเป็นพวงปั้นๆเลยมีหลายพวงมากเลย ใช่ใหญ่ๆนะครับโหนี่มอง มองไปทางไหนก็มีแต่ลูกอะ ทุกมุมเลยฮะทุกมุมเลยแล้วใบใบเขียว นะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่อื่นกันต่อ อือหือนี่น้องหนุ่มนี่เป็นไงเราถือพวงเดียวหรือเปล่าต้นเดียวหรือเปล่าเนี่ย น้องหนุ่มบอกแปลงนี้ใช้เกรดวอลด้วยนะครับ ใช่โหนี่พวง ดูอันนั้นนี่น้องนู่นพวงใหญ่ปะนะ
เนี่ยนะครับ
อ๋อ เฮ้ยโอ้โหพวงเบลเลอร์เลยว่ะพี่วานเนี่ยมันแต่งลงแน่เลยว่ะ ลาไปก่อนนะครับกับบรรยากาศสวนลำไยน้องหนุ่ม ที่รีบไปเพราะว่าฝนมาแล้วนะครับขอให้น้องหนุ่มนี่เก็บแบบฉลุ แต่เลยผ่านฉลุย
ครับ
ราบรื่นนะครับได้เงินล้านแน่ๆเลยแปลงนี้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทางทำสวนลำไยกับนายชาตรีนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับน้องที่แหมไว้วางใจปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้ว
โอ้โหหลายหลายปีมากแล้วพี่
จำได้ไหม หลายปีจนจำไม่ได้ตั้งแต่ก่อนโควิดอีกนะครับลำไยพวงแบบนี้ชื่อน้องหนุ่มเนี่ยติดตาตึงใจไปในแฟนเพจแล้วก็ใน YouTube แน่นอนครับชื่อนี้ต้องคุ้นหูแน่นอนนะครับ โอเคครับไปครับสวัสดีครับ